สมรภูมิรบที่ปาเลสไตน์บริเวณฉนวนกาซากับอิสราเอลกำลังบานปลายและถึงตอนนี้สมรภูมินี้จะเป็นแรงกดดันไปทั่วทั้งโลกครับ
แน่นอนครับสิ่งที่เรากังวลอันแรกว่าตัวแปรจะยืดเยื้อไม่ยืดเยื้อมันอยู่ที่2ตัวแปร
ครับ
ตัวแปรแรกดูท่าทีของประเทศมหาอำนาจตัวแปรที่2ดูเรื่องของแนวทางการตอบโต้ของอิสราเอลว่าจะเคลื่อนทัพแนวราบหรือไม่ซึ่งตอนนี้เคลื่อนเรียบร้อยแล้วครับ
บริเวณพื้นที่ฉนวนกาซาเป็นพื้นที่ที่มีจำนวนจำกัดและลายล้อมไปด้วยแนวกำแพงรั้วที่อิสราเอลปิดกั้นไว้และถึงตอนนี้อิสราเอลประกาศชัดเจนที่สุด
ครับ
1. ตัดน้ำตัดไฟตัดทุกอย่าง 2. ส่งทหารบุกประชิดแนวชายแดน
นี่แล้วก็ไปเคลื่อนตีทางโน้นเวสต์แบงก์อะ
ไปเคลื่อนตี ฝั่งเวสต์แบงก์กดดันไว้
ทางฉนวนกาซานี่ตัดน้ำตัดไฟ
ครับ
ทางนู้นก็ตีแนวราบมาโอ้
การข่าวในสายทหารบอกว่าปฏิบัติการของอิสราเอลตอนนี้ มีการปฏิบัติการภาคพื้นดิน
ครับ
จำนวนมหาศาลทีเดียว
นั่นสิอันนี้สิ่งเขากลัว
และคำประกาศของนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลเบนจามินเนทันยาฮู
โอ้เมื่อเช้านี้เองนะ
ประกาศชัดและทำให้โลกทั้งโลก
ครับ
อ้าปากค้างไปตามๆกัน
โอ้นี่เมื่อเช้านี้เองสมาชิกฮามาสทุกคนคือคนที่ตายแล้ว เราจะบดขยี้และทำลายพวกเขาเหมือนกับที่โลกทำลายกลุ่มดาอิช
นี่
โอ้ นี่ครับ
เชิงคำแนว คำพูดแบบนี้
ครับ
สะท้อนไปถึงว่าปฏิบัติการของอิสราเอล จะเป็นปฏิบัติการ แบบตาต่อตาฟันต่อฟันครับไหนครับ
ตอนนี้ที่เตรียมกันนะฮะเตรียมบุกฉนวนกาซาเนี่ยภาคพื้นดินเนี่ยทหารอิสราเอลเนี่ยหลายแสนนายรวมถึงทหารสำรองเนี่ยโอ้300,000 นายเลยนะ อิสราเอลยังโจมตีทางอากาศนะคือ ภาคพื้นดินก็ทำไป
ภาคพื้นดินคือการลุกคืบครับ
ทางโจมตีทางอากาศ
กดดันครับ
ก็ใส่อย่างต่อเนื่อง
ครับ
นะพร้อมปฏิบัติการตอนนี้ติดตามภารกิจที่รับมอบหมายตอนนี้ก็คือตัดน้ำตัดไฟแล้ว
ใช่แค่กดสวิตช์ตัวเดียวตุ้มเดียวครับ
กดดันเพื่อ ตรงนี้เพื่อกดดันตัดน้ำลำเลียงอาหารไฟต่างๆเพื่อแลกกับการปล่อยตัวประกัน
ครับ
กดดันตรงนี้
อิสราเอลตั้งแต่ไหนแต่ไรมา ในการเจรจากับตัวประกันไม่เคยมีครับ ไม่เคยมีเจรจาว่าเป็นแบบนั้นปฏิบัติการของอิสราเอลส่วนใหญ่ในอดีตที่ผ่านมา คือปฏิบัติการชิงตัวประกันครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นจะถือว่าตัวประกันมาแลกหมูแลกแมวกันอย่างนี้ไม่เคยมีครับ
ตอนนี้แนวทางการตอบโต้ ในการลุกคืบของอิสราเอลในการตอบโต้ฮามาสเนี่ยจัดกระบวนทัพใหม่ของรัฐบาล
ครับ
ก้าวข้ามความขัดแย้งรัฐบาลฝ่ายค้านตั้งรัฐบาลฉุกเฉินตั้งรัฐบาลพิเศษก็มานี่ก็การรัฐบาลไทยนะ
นี่พี่วีการปฏิบัติการแบบนี้คืออะไรครับถ้าประเทศไทยเราร้องเพลงชาติไทยบอกว่าประเทศไทยรวมเลือดเนื้อจึงจะเป็นชาติเชื้อไทย
ครับ ครับ
กรณีของอิสราเอลการตั้งรัฐบาลพิเศษนั่นคือเมื่อคุณไม่เป็นฝ่ายค้านคุณไม่เป็นอะไรทั้งสิ้นมารวมกันเป็นหนึ่งเดียว
เพื่อที่
เพื่อปฏิบัติการตอบโต้ในพื้นที่ฉนวนกาซา
และนี่นะเนี่ยเนทันยาฮูเนี่ยก็แบบโพสต์อยู่ๆก็ไม่มีพาดหัวอะไรนะเอา โพสต์ภาพเนี้ยนู่นดิภาพนี้นี่
มันคือความเสียหายพี่วีมันยิ่งโพสต์ภาพแบบนี้มันบอกอะไรเราครับ
ภาพ ใช่โพสต์ภาพแบบ
มันบอกถึง
นี่ผู้นำโพสต์
อารมณ์ร่วม
เหรอ
ของผู้คนเห็นเพื่อ
เพื่ออะไรอ่ะเพื่ออะไรสร้างฮึกเหิม
หนึ่งคือตื่นตกใจสองมีแนวร่วมว่า เราจะรวมปกป้องพื้นที่ของเราเป็นหนึ่งครับในนัยยะทางนักจิตวิทยาเขาบอกว่าเช่นนั้นครับนี่พี่วีดูท่านโพสต์สิ
โพสต์เองนั่นน่ะ
โพสต์เองนะ
ผู้นำโพสต์เอง
ในเพจของ
ใน X Twitter XX
ใน X Twitter นะครับของเบนจามินเนทันยาฮู
ครับ
พี่วีดูดิพอซูมเข้าไปเห็นไหมคลิปมันบอกเราว่า เขาคิดยังไง
ในช่วงเวลาสงครามจะไม่มีกฎหมายหรือการตัดสินใจของรัฐบาลที่ไม่เกี่ยวข้องกับสงคราม
ในครับ เห็นไหม
ในช่วงสงครามจะไม่มีกฎหมายหรือการตัดสินใจของรัฐบาลใดๆที่ไม่เกี่ยวข้องกับสงครามคือแสดงว่าไม่โฟกัสเรื่องอื่นครับ
ครับ
เรื่องนี้เรื่องเดียวครับ และการแต่งตั้งเจ้าที่ระดับสูงจะขยายเวลาทำงานออกไปอย่างอัตโนมัติตลอดเวลาสงคราม
เห็นไหมล่ะ
ห้ามหยุดนะ
เห็นไหมล่ะพี่วี
เป็นช่วงเวลาที่ไม่ปกติ
ใช่
เพราะฉะนั้น คณะเจ้าที่ระดับสูงต้องทำงาน ในช่วงเวลาสงครามอย่างไม่ปกติเหมือนกัน
อิสราเอลมีพื้นที่ จำกัดครับของประเทศเนี่ยจำกัดขนาดเท่าๆกับนครราชสีมาของบ้านเรานั่นแหละ <laughs> พื้นที่นะเพราะฉะนั้นเขาถึงต้องรวมกันเป็นหนึ่งนะครับตอนนี้ทุกประเทศ
ครับ
ต่างหวาดวิตกว่าสงครามนี้จะเป็นสงครามที่บานปลายและพยายามที่จะหาทางแก้ปัญหา ไม่ให้กลายเป็นพื้นที่เหล่านั้นเป็นพื้นที่สงครามที่เข่นฆ่ากันโดยไม่เลือกหน้าครับ
มาดูท่าทีของบลิงเคน สหรัฐรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐ
รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐตอนนี้กำลังเดินทางไปอิสราเอลแล้วเพราะสหรัฐประกาศชัดเจน
ซึ่ง
ว่าจะยืนเคียงข้างกับอิสราเอลและจะสนับสนุนอิสราเอลครับ
นอกจากเดินทางไปอิสราเอลตอนนี้ได้ส่งเรือบรรทุกเครื่องบินนะ USS
USS Gerald Ford เป็นเรือบรรทุกขนาดมีนายทหารประจำการ
เจอรัด
7,500 นาย
ครับ
มีขีปนาวุธเดินเครื่องด้วยพลังงานนิวเคลียร์2เครื่อง เรือนั้นใหญ่มากพี่วี
ครับ
บุกไปแถบนั้นเพื่อ สนับสนุนการปฏิบัติการทางทหารแก่อิสราเอลครับ
นอกนั้นบลิงเคนยังเดินไปจอร์แดนด้วยนะ เพื่อพบกับสมเด็จพระราชาธิบดีอับดุลเลาะห์ แต่ภารกิจสำคัญอีกประการของบลิงเคนก็คือการรับรองความปลอดภัยตัวประกันของชาวอเมริกัน
เห็นไหมฮะ
นี่ทำสองเรื่องเลย
ทุกคนต้องดูแลพลเมืองของประเทศของตัวเองครับ
ของไทยถึงตอนนี้
ในขณะเดียวกันกลุ่มพันธมิตรพี่วี
ครับ
พันธมิตรอาหรับก็ตอนนี้ก็ร่วมออกแถลงการและพูดคุยกันอย่างเข้มข้นนะ
อาหรับเองก็บอกเหมือนกันว่าความจำเป็นหรือว่าความสิ่งที่ฮามาสทำคืออะไร
ใช่
ต่างฝ่ายต่างแสดงจุดยืนตัวเอง
ใช่
ครับ
พลเมืองของไทยตอนนี้ มีผู้เสียชีวิตอย่างเป็นทางการเราขอแสดงความเสียใจด้วย
ครับ
21 คนครับ ตอนนี้ถูกจับเป็นตัวประกัน 14 คน
อยู่ที่ 14 คนนะฮะ
ทำอย่างไรที่เราจะส่งสารออกไปยังกลุ่มฮามาสได้ว่า คนไทยไม่ฝักใฝ่กับฝ่ายใด
ตอนนี้ก็คือว่ามีหลายส่วนในพื้นที่เสี่ยงคนไทยแรงงานไทยทั้งหมดเนี่ยเกือบ 30,000 คนแต่ว่าอยู่ในพื้นที่เสี่ยงเนี่ย 5,000 คนตอนนี้ก็บอกว่าได้แสดงเจตจำนงเนี่ยเกือบ 5,000 คนแล้วที่จะขอกลับประเทศไทยแต่แน่นอนครับการ ลำเลียงการขนกลับก็ลำบากตอนนี้รัฐบาลเองก็แบบโอ้ นั่นใช่เตรียมแผนไว้เยอะแยะหมด
พยายามอพยพคนไทยกลับประเทศให้มากที่สุดครับตอนนี้ทำอยู่สองทางทางหนึ่งกลับโดยสารการบินพาณิชย์
ทางแรก ครับ
ทางที่สองกลับโดยเครื่องบินจากกองทัพอากาศ
430
ชุดแรกเมื่อวันที่ 12 พี่วี
วันนี้
เดินทางเข้าประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว
15 คนเรียบร้อยครับ
วันที่ 14 ตุลาคมนี้
อีก140 คน
จะส่งเครื่องบินจากกองทัพอากาศ Airbus A340 ไปรับครับ 15 ตุลาคม
แอร์บัส
Airbus A340 อีกเครื่องนึง จะมาถึงกรุงเทพ นะครับและรับคนไทยเนี่ยกลับมาจากอิสราเอล 18 จะมีอีกชุดหนึ่ง
และ10นี่ใช้เครื่องบินพาณิชย์ของเอกชนนี่ความร่วมมือ
ใช่
นี่คือของวันนี้ที่เดินทางวันนี้นะฮะ15 คนที่เดินทางมาวันนี้นี่พี่โอดู
เราเห็นภาพอย่างหนึ่งคือคนไทยดีใจที่
ครับ นี่คนไปต้อนรับเยอะวันนี้
คนเหล่านี้ได้เดินทางกลับมาตุภูมิครับ
ครับ
15 แรงงานไทยชุดแรก
นี่
นะครับนำพาซึ่งขวัญกำลังใจของอีกหลายๆคน
มีรัฐม นตรีสุทินไปนะครับ รัฐมนตรีพิพัฒน์
นี่ท่านรองนายกปานปรี
ท่านรองนายกปานปรี
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมสุทินคลังแสง
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขสันติ พร้อมพัฒน์
พรึบเลย หมอชลน่านก็ไปด้วยนะพี่วีไปรับเรียบร้อยไปปลอบขวัญแล้วก็ดูแลว่า
ครับ
คนที่เดินทางกลับมาถ้าบาดเจ็บเนี่ยรัฐดูแลรักษาตัวนะครับ
นี่หลายคนก็บาดเจ็บนะ
ใช่ใช่
ครับ
ไงดูบรรยากาศแล้วเป็นไงคนไทยต้องเอาใจช่วยกันนะครับ
ครับ
ตอนนี้ การบินไทย สายการบินแอร์เอเชีย
สายการบินนกแอร์
นะครับ นกแอร์พร้อมที่จะออกปฏิบัติการพาคนไทยกลับบ้านเราร่วมแรงร่วมใจกันกรณีนี้นะ
ตอนนี้ เอกชนมาร่วมมือนะ ครับ ครับ
และต้องให้กำลังใจกับรัฐบาลครับ ในการดูแล คนไทยโดยเฉพาะตัวนายกรัฐมนตรีกำลังเจอศึกหนักในเรื่องนี้อยู่ นะครับ
<laughs> ส่วนแผนเยียวยาเนี่ยจากทางการอิสราเอลเนี่ย ผู้ได้รับการบาดเจ็บเนี่ยเกินกว่า 10% แต่ไม่เกิน 19% เนี่ย โอ้เยียวยา 1,400,000 บาทเกิน 20% ขึ้นไปดูแลตลอดชีวิตเทียบกับเงินเดือนที่อิสราเอล
เกิน นี่อิสราเอลเขาดูแลถูกไหม
ครับผู้เสียชีวิต
ผู้เสียชีวิตดูแลภรรยาและบุตร
ครับ
ภรรยาจะได้รับเงินจนกว่าจะแต่งงานใหม่ตกเดือนประมาณเท่าไหร่นะครับพี่วี 34,000 บุตรจะรับการดูแลจนครบ18
34,000 บาทต่อเดือน
ปีบริบูรณ์
ครับ
เฉลี่ยต่อเดือนประมาณ 5,700 นะครับมาดูการเยียวยาของรัฐบาลไทย
การเยียวยาของรัฐบาลไทยผู้เสียชีวิตเนี่ยก็คือ 40,000 บาทค่าทำศพนะฮะและผู้รับบาดเจ็บเนี่ย 15,000 บาท
เราเห็นเรื่องหนึ่ง
ครับ
ดูเรื่องของการให้คุณค่าการดูแลของคนครับตอนนี้ ยิ่งนานวันจากความตึงเครียดและปฏิบัติการทางทหารในพื้นที่ฉนวนกาซาของอิสราเอลกับฮามาสนั้น
ครับ
จะส่งผลกระทบทางเศรษฐกิจทั้งทางตรงและทางอ้อมตอนนี้ เอาทางอ้อมก่อนพี่วี
ทางอ้อมใช่ไหมฮะการเพิ่มขึ้นของราคาน้ำมันในตลาดโลก
นี่
อันนี้ราคาน้ำมันนะแล้วก๊าซขึ้นไหม
ราคาน้ำมันนี่ก๊าซนะอิสราเอลนี่มีหลุมผลิตก๊าซอยู่3หลุม
ครับ
ตอนนี้สั่งยุติการขุดก๊าซธรรมชาติของเชฟรอนที่หลุมทามาซึ่งเป็นแหล่งใหญ่ที่สุดครับอิสราเอลมีการผลิตก๊าซเนี่ยสูงมากๆมากๆขนาดไหนครับ
อ๋อ ครับ
มากขนาดกลุ่มประเทศยุโรปอะ ที่เคยซื้อก๊าซจากรัสเซีย
อ๋อตอนนั้นที่มีข้อพิพาทกัน
หันมาซื้อจากก๊าซจาก
อิสราเอล
อิสราเอล
พอตรงนี้ปั๊บตรงนี้หยุดผลิตปั๊บกระทบเลยดิ
กระทบตอนนี้
นี่ถ้าเข้านี่ถ้าเกิดว่าไอ้สงครามยืดเยื้อหน้าหนาวทำไมนะ
ไปอีก
นี่จะเข้าหน้าหนาวเลยนี่
ตอนนี้ขึ้นไป 12% ละ
โอ้ก็ต้องดูต่อ หากสงครามลุกลามจนนำไปสู่ความขัดแย้งระดับภูมิภาคก็คืออาหรับเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนี่ย
ครับ
จะกระทบการค้าไทยกับตะวันออกกลางมูลค่าการค้าคิดเป็นสัดส่วน 7.6% ของมูลค่าการค้าทั้งหมดของไทย
พี่วีเมื่อใดก็ตามเกิดสงครามขึ้นมา
ครับ
มันมีทั้งวิกฤตและโอกาสเกิดขึ้นเสมอครับ ต่อมากระทบกับบรรยากาศการฟื้นตัวตอนนี้เขาบอกว่าโลกหวังว่าปีหน้าจะฟื้นตัวแต่ตอนนี้
คือ
ต้องปรับใหม่
คือตอนในเว็บประกาศมาล่าสุดเนี่ยก็ลด GDP ลงไปแล้วเนี่ยคำนวณแค่ผลกระทบของยูเครน ยังไม่รวมปัจจัยเรื่องของผลกระทบจากอิสราเอลและฮามาส
ครับ
เพราะต้องดูอีกทีว่าเศรษฐกิจโลกจะชะลอไปแค่ไหนนักท่องเที่ยว อิสราเอลเดินทางมาเที่ยวไทยลดลงแน่นอนครับ
แน่นอนครับ
ครับ
การลงทุนของไทยกับอิสราเอลในเรื่องเทคโนโลยี ก็จะกระทบ
ครับ
ทางตรงชัดเจนที่สุดครับการค้าระหว่างประเทศ มีปัญหาแน่เพราะการเดินทางขนส่ง ทางต่อมาต้นทุนการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศนี่เขารอลุ้นกันอย่างเดียว ว่าถ้ามีการปิด คลองไอ้นั่นน่ะคอสมุสตรงนั้นน่ะช่องแคบนั้นเมื่อไหร่ล่ะต้นทุนค่าระวางเรือจะพุ่งสูงเป็นประวัติศาสตร์อีกตอนนี้ในบางส่วนพี่วีมีการประกาศแล้วว่าวิธีการขนสินค้าผ่านทางทะเลน่ะต้องวกอ้อมไป
ต้นทุนเพิ่มไหม
เพิ่ม
เพราะต้นทุนโลจิสติกก็เพิ่มขึ้น
ใช่
อันนี้จะทางอ้อมชัดเจนนะเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าตอนนี้เมื่ออิสราเอลเดินแนวทางใช้เคลื่อนรบทางแนวราบนะ
ครับ
โอกาสที่จะมาภาคพื้นดินเนี่ย แน่นอนครับโอกาสบานปลายมีสูงครับ